ไข่ทรงเครื่องหรือว่าไข่ปิ้งนั่นล่ะบ่ได้กินมาโดนแล้วก็มื้อนี้ว่าสิพาเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะเอาไข่มาหกหน่วยแล้วก็มาเปาะอันเปาะปลายแล้วออกแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้มันรูใหญ่โพดเอ้ยบ่เอาดอกเอามีดเจาะเอาดีกว่าแต่หั้นถ้าเอามีดเจาะก็ต้องมือเบาๆค่อยๆแงะแกะลงไปแบบนี้เด้อจ้ะก็ให้เลาเป็นรูพอถอกไข่ออกได้นี่แหละเทถอกไข่ออกใส่อันถ้วยตวงไว้จ้ะนี่ละขนาดรูกำลังดีแล้วแล้วเราก็เอาไข่ไปล้างไว้ซะก่อนเด้อไข่ที่ได้เราก็เอามาคนเบาๆจ้าแล้วก็เอามากรองด้วยแนวกรองสู้ชีวิตเฮานี่ละกรองเพื่อให้เศษเปลือกไข่แล้วออกแล้วก็ให้ไข่เนียนนำปรุงด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวจ้าแล้วก็พริกไทยตีตีให้เพิ่นเข้ากันดีจ้าให้พริกไทยนี่เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยเอาถ้วยน้อยนี้มาเป็นหม้องรองไข่ตามภาพเลยเด้อแล้วก็เทลงไป
ลืมใส่น้ำ โอ้ย กรอกจนสิแล้วลืมใส่น้ำ
กันนั่นละเฮ็ดแนวกินบ่มีสติเทกลับมาใส่ถ้วยตวงใส่น้ำลงไปอีกสามช้อนโต๊ะโคเลโคเลให้เข้ากันจ้ะแล้วก็รีเพกลับไปเทไข่ใส่ในไข่อีกเที่ยนึงกันนั่นละคุณผู้ชมเทอย่าให้เต็มหลายเอาเกือบเต็มก็พอค้างน้ำให้เดือดฟดๆเลยแล้วแล้วก็ปรับลงเป็นไฟอ่อนจ้ะจังเอาไปนึ่งแล้วตอนนึ่งเฮาก็สิฝาแง้มๆไว้จักหน่อยเด้ถ้าไฟแฮงโพดมันสิบูมแตกพยุพยะบ่เป็นตากินเอาไม้จิ้มเบิ่งไข่สุกแล้วเฮาก็พักไว้ให้เย็นจังเอามาตอกหัวเจ้าของแล้วก็จังปอกจ้ะไข่ก็สิมีความดึงๆแซ่บเป็นตาแซ่บสรวบมาบเข้าไปลืมบอกไผสิปิ้งก็เอาไปปิ้งก่อนก็ได้เด้อเอื้อยนี่มันคนขี้คร้านแต่ก็แซ่บอร่อย
พอมีน้ำแล้วเราก็สิเนียนขึ้นอีกบ่
very good.